มารไม่มีบารมีไม่เกิด 8 มารที่ทุกคนต้องเคยเผชิญ จากประวัติพระครูบาศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัย หรือครูบาศีลธรรม เป็นครูบาที่ได้รับการนับถือมากที่สุดในแผ่นดินล้านนาและแผ่นดินไทย ท่านเกิดในหมู่บ้านยากจนที่บ้านปาง จังหวัดลำพูน นับตั้งแต่ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ท่านก็มุ่งหน้าศึกษาธรรม และยังประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตของท่าน โดยการสร้างและบูรณะวัดวาอาราม ทั่วแผ่นดินล้านนา ด้วยหวังจะให้เป็นที่ขัดเกลาจิตใจ และเป็นศูนย์รวมในการทำความดีของศรัทธาประชาชนทั่วไป คนทั้งประเทศต่างถิ่น มักจะรู้จักท่านในผลงานสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพที่เป็นผลงานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งจากหลายร้อยผลงาน แต่ใครจะรู้ว่าตลอดชีวิตของท่านต้องพบมารมาขัดขวางการสร้างบุญบารมีตลอดเวลา ต้องถูกใส่ร้ายป้ายสีจนต้องอธิกรณ์มีการสอบสวนหลายครั้ง กักขังท่านเป็นระยะระยะ มารทำกับท่านมากมาย สารพัดเพียรพยายามจะสึกท่านให้ได้ด้วยอุบายต่างๆ ในท่ามกลางมรสุมร้ายเหล่านี้ ครูบาเจ้า ท่านนิ่งสงบ มีเมตตา มีอุเบกขาเป็นที่ตั้ง ท่านเพียงบอกว่า มารไม่มี บารมีไม่เกิด หลากหลายประเภทของมารในชีวิตคนเรานั้น มารมาในรูปแบบต่างๆ เพื่อทดสอบว่าเราเป็นผู้มีบุญบารมีระดับใด มารมาช่วยเสริมสร้างบุญบารมี หากเราคิดเป็น มีธรรมในใจจริง มารเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมีจริง ผลแห่งกรรมมีจริง มารมาในรูปแบบคู่ชีวิต เจ้ากรรมนายเวร มีแต่เรื่องปวดหัว เรื่องร้อนในใจ เข้ามาเพื่อให้เรารู้สึกตัว รู้จักที่จะฝึกจิต ให้อดทน รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่กระทำบาปกรรมตอบสนอง รู้ดีรู้ชั่ว ไม่สร้างเวรกรรมใหม่ ผูกพันกันหนักขึ้นไปอีก มารมาในรูปแบบเพื่อนรอบตัว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ที่ทำงาน เพื่อนบ้าน เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ เข้ามาทดสอบจริยธรรม คุณธรรมของเราว่าเราอยู่ในระดับใด เข้ามาเพื่อให้เราได้เห็นทางสว่างขึ้น พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เข้าใจโลกและธรรมมากขึ้น มารมาในรูปแบบเงิน ทั้งการอัตคัดขัดสน เพื่อให้เรารู้จักความจริงแท้ของธรรมชาติ ได้รู้จักตน รู้จักพอประมาณ รู้จักใช้ชีวิตที่พอเพียง ไม่ประมาท เกิดปัญญาในการมีชีวิต โดยไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง ก็มีความสุขได้ มารมาในรูปแบบเงินมากมาย ที่ยั่วยวนให้เราหลงไหล มาทดสอบกิเลสว่า ทดสอบคุณธรรมว่าเราดีจริงหรือไม่ มารมาในรูปแบบปัญหา ในเนื้องานที่เราทำ ทำให้เราตื่น ที่ต้องแสวงหาปัญญาในทางแก้ไข ทำให้เรารู้ว่าปัญญาของเราอยู่ในระดับไหน ต้องเสริมเพิ่มเติมอย่างไร มารมาในรูปแบบการขัดขวางการสร้างบุญ ทำให้เรารู้คุณค่าของบุญที่แท้จริง มาเสริมให้เรามีจิตใจ มีศรัทธาไม่ย่อท้อในการสร้างบุญบารมีมากขึ้น ดังนั้นขอให้พิจารณา มารในความเป็นจริง ในแง่มุมที่เกิดผล ขอบุญบารมีจงเกิดแก่ท่านทุกคน ขอโมทนาสาธุ เมตตาธรรม ครูบาเจ้าศรีวิชัย มารไม่มี บารมีไม่เกิด